พี่เทิดกลับเมืองไทยด้วยการเลือกชลบุรี
ครับผม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่พี่เทิดสองพันสิบผมจำได้สองพันสิบ
สองพันสี่ รู้สึกตอนมาเซ็นครั้งแรกน่าจะอายุ สามสิบหก น่าย่าง สามสิบเจ็ด
ตอนนั้นร่างกายเป็นไงในส่วนตัวตัวเองเลยอะพี่
ก็คิดว่ายังโอเคนะ
อืมอืมอืม
อาจจะคิดไปเองในตัวของตัวเองว่าจะคิดว่าเออร่างกายยังโอเค
อืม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  ครับ
ก็เราไม่รู้เราห่างบอลไทยมานานเกือบหกเจ็ดปี แล้วเรากลับมาเราจะดูที่ว่าเราแค่ไหนได้ไปซ้อมได้ไปอะไร
อืม
ก็เลือกชลบุรี
อืม
อันดับแรกชลบุรีต้องเอ่อขอบคุณเอ่อบอลก่อน
ครับ
บอลนี่คือน้องที่ศักดิ์สิทธิ์สิงโตทองที่
คุณศศิษฐ์ ครับ
บอลนี่ไม่ได้รู้จักตอนที่พี่มาเอสซีรู้จักก่อนนั้นแล้วหนึ่งปี
อืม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 
เพราะบอลพาไปไปไปสิงคโปร์ไปทำงานให้ไนกี้ถ้าจำไม่ผิด
ก็ได้เจอกันตลอดเนี่ย
แล้วก็เราก็ได้เจอคุยกันกินข้าวกันไปไปอะไรคุยกันตลอด
อืม
แล้วก็บอลก็สุดท้าย พอสิ้นปี สองพันเก้า บอลก็ถามพี่เอ่อจะกลับเมืองไทยอยากมาเล่นที่เมืองไทยไหมอยากเล่นกับชลบุรีไหมจริงๆอ่ะบอลศักดิ์สิทธิ์น่ะพี่ไม่รู้ด้วยนะตอนแรกเลยพี่พูดสัตย์จริงเลยนะพี่ไม่รู้ด้วยเขาเป็นลูกพี่นพสิงโตทองคุณนพ
ครับ อืม เหรอ
นี่เรื่องจริงพี่เจอเขาที่สนามฟุตบอลที่จรัญเบซา
ครับ อืม
พี่เล่าให้ฟัง
ครับ
จรัญเบซาสเตเดียมพี่ต้องพี่จะไปหาพี่เฮงวิทยาเรากุลตอนนั้นแกเป็นโค้ชให้ชลบุรีเพื่อไปแข่งสิงคโปร์ครับเราก็จะไปหวัดดีพี่เฮงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ ครับ อืม
อ่าพี่เฮงวิทยาเรากุลพี่ก็ไม่รู้เห็นเจ้าบอลเขาไว้หนวดเขาเต็มไปหมดเลยพี่ก็นึกว่าน้องๆพี่นึกว่าเด็กเก็บบอล
<laughs>
นี่เรื่องจริงนี่ผมไม่ได้พูดสัตว์ถามเขาได้
อ่าอ่าอ่า
ผมก็นึกว่าเขาเด็กเก็บบอลบอกน้องๆไปตามเอ่อพี่เฮงให้พี่หน่อยดิบอกได้ครับมันก็มันก็มันก็ตีมึนนะมันก็บอกได้ครับได้ครับพี่
อ่าอ่าอ่า
<laughs> แล้วตกตกเย็นพี่นัดบับเบิ้ลยิ่งรักษณ์ลักษณ์สุวรรณ
เออ อ่าอ่า ครับ
นักข่าวตอนนั้น
ครับ
ก็ดับเบิลไปกินข้าวกัน
อืม
อ่าเจ้านี่ก็ไปด้วย
อ่าอ่าอ่า
อ้าวพี่ก็บอกอ้าวเบิ้ลอ้าวไอ้น้องนี่มาด้วยเหรออ๋อโอเคก็ไม่ได้คุยกันเบิ้ลเขาบอกอ้าวพี่ไม่รู้จักมันเหรอไม่รู้จักใครอ่ะผมบอกลูกพี่นพอ้าว
เออ อ่า เออ
<laughs> คิดสภาพดูเออลูกพี่นพเออใช่ใช่
<laughs> เออ ไปโอ้โหไปไปบอกลูกระดับสิงโตทองว่าเป็นเด็กเก็บบอลอย่างเงี้ยนะ
คือ
<laughs> แต่นั่นคือนั่นคือครั้งแรกที่เจอกันถูกไหม
<laughs> คือมันก็ ใช่ครับเจ้าบอลก็เลยชวนมาอยู่ชลบุรี
อืม
เอฟซี แล้วก็ไปคุยกับพี่นพก็ก็ไม่ได้คุยแล้วคุยกันแค่แป๊บเดียวก็โอเค
อืมอืม ครับ อืมตัดสินใจไม่ยากเนาะพี่ตอนที่ที่มาที่ชลบุรี
ครับผม ก็ก็ไม่ยากอยากเล่นก็เจอเห็นน้องๆเก่าๆอย่างโมพี่ภพตีสินทวีชัย
อืม อืม อืมอืม อืม
ไอ้เปรมสุรีอะไรเงี้ยหลายๆคนก็รู้จักรุ่นน้องทีมชาติตอนนั้นก็รู้จัก
อ่า เพราะว่าถือว่าเป็นทีมที่ตอนนั้นก็เต็มไปด้วยนักฟุตบอลระดับท็อปเหมือนกันนะชลบุรีในยุคนั้นถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วพี่เทิดมาปีแรกได้แชมป์เอฟเอคัพเลยอันนี้ผมจำได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผม
ก็มันก็เลยทำให้โอ้หลายๆอย่างมันก็มองว่าพี่เทิดดูแบบ เป็นนักฟุตบอลที่อายุเยอะแต่ก็ยังเล่นในระดับสูงได้ตอนนั้นการดูแลร่างกายมันได้มาจากการเล่นในต่างประเทศด้วยไหมพี่เทิด
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะว่า <coughs> เพราะว่าเวลาเราเล่นกับที่ต่างประเทศเนี่ยเราต้องร่างกายเราต้องดีกว่าคนในประเทศ
อืม อืม
แม้กระทั่ง performance ในการเล่นในสนาม
ครับ
เราต้องรู้เราต้องดีกว่า
อืม
ดีกว่าคน local นะครับหมายถึงคน
คือเราเหมือนไปตอนนั้นเราไปเป็นนักเตะต่างชาติอะเนาะเอาง่ายๆใช่ไหมพี่เทิดอ่าอ่า
ถูกต้องครับทำไงคือเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไม่ดีกว่านักเตะไทยเนี่ยเขาไม่ยอมรับเรา
อืม
ถ้าเขาไม่ยอมรับเรามันก็จะอยู่ยาก
อืม
มันก็เหมือนเมืองไทยที่ต่างชาติถ้านักฟุตบอลอ่าอ่าเล่นแล้วไม่คนไทยไม่ยอมรับมันก็จะอยู่ยาก
อืม อันนั้นก็เป็นสิ่งที่มันติดตัวมาด้วยถูกไหมพี่
ครับ ใช่ครับมันก็ติดตัวในเรื่องการดูแลร่างกายของตัวเองครับผม
อ่า ครับ นี่นี่คลิปนี้ผมชอบมากเลยผมโหลดมาให้พี่ดูเลยพี่ไปโชกหลอกเคอร์เบตี้เนี่ย
เขาก็สุดท้ายเขามาเตะข้างหลังผมเลยไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs>
โอ้สุดยอดจริงๆผมยอมรับจริงนี่นี่คือเทิดศักดิ์จริงสุดท้ายเนี่ย มันมันมัน มันถึงจุดไหนที่พี่เทิดมองว่าโอเคมันมันถึงเวลาแล้วที่เราเราจะต้องต้องต้องเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เทิด
มันมันถึงเวลาแล้วเราคือ นักฟุตบอลเนี่ยมันมี limit ของมัน
อืม
คือทุกคนอยากจะถามตัวเองเล่นได้ไหมเล่นได้หมดทุกคน
ครับ
แต่ว่าคำว่า limit ตัวเองเราก็จะประมาณนี้ว่าเออโอเคเล่นแค่นี้นะเออเราพอเราเล่นมั่งไม่เล่นมั่งเราเล่นแค่นี้นะแล้วเราก็เออเรียนรู้โค้ชไปด้วยสุดท้ายนักฟุตบอลก็อยู่ควบคู่กันเป็นโค้ช นะครับเราก็เอาเรียนรู้โค้ชไปด้วยกับหลายๆคนพี่เริ่มจากเลี้ยงกับวาดะมั่งมาสเตอร์เดชมั่งพี่เฮงมั่งวิยาเรากุลมั่งอะไรเงี้ยก็ยอมรับว่าก็ถ้าเอาต้นแบบจริงๆก็เอาของพี่เฮงมาเยอะพี่เฮงวิยาเรากุลเพราะว่าแกเป็นเป็นครูเลยเป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับถ้าเกิดใครไปได้สัมผัสแกก็จะรู้ว่าได้ความรู้เยอะ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับ
อืม อย่างพี่เทิดนี่สรุปว่าเลิกตอนอายุเท่าไหร่พี่
ถ้าจำไม่ผิดถ้าเล่นมั่งไม่เล่นมั่งก็ประมาณสี่เอ็ด สี่สอง
สี่เอ็ดสี่สองเนาะ
ต้องถามคุณทิติกรนะครับทิติกรน่ะเลขาสโมสรแกจะเป็นคนเรื่องรายละเอียดเรื่อง
อ่า พี่กรณ์นี่ เก็บรายละเอียดเป๊ะ
เก่งเป๊ะเลยของสมาคม
เออ สุดท้ายวันวันที่ ต้องเลิกจริงๆเนี่ยมันมันมันตัดสินใจยากไหมพี่หรือว่าเราก็เริ่มที่จะรู้อยู่แล้วแหละเราก็ค่อยๆที่จะเพราะว่า
รู้มันรู้อยู่แล้วใช่ครับมันรู้ว่า
เพราะพี่เทิดเองก็โดนโดนขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โค้ช and player อยู่ด้วยเนาะใช่ไหมยุคนั้น
ครับก็วันแรกที่รับงานที่ชลบุรีครั้งแรกปีสองพันสิบหก
อืม
พี่นกแกก็เลยบอกว่าเทิดขึ้นมาเป็นโค้ชเลย
ครับ อืมอืม
อ่าพี่ว่าเทิดดูอยู่กับน้องๆมานานแล้วก็เออลองให้เป็นโค้ชดูพี่ก็ยินดีนะพี่บอกโอเคได้ครับผมลองไม่เป็นไร
อืมอืม อืม อืม
ถึงอ่าถึงผมช่วงนั้นก็เล่นด้วยอะไรด้วยแต่ผมก็
อืม
อ่าพยายามมีโดยมีพี่เฮงคอยช่วยอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับผม
ครับเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่า พอมันเลิกเล่นช้าพี่เทิด งานโค้ชมันก็เริ่มช้าไปด้วยถูกไหม
มันแน่นอนครับมันเป็นเรื่องปกติ
เออ
คือเราใช้ชีวิตกับฟุตบอลมันเยอะในการเล่น
อืม อืมอืมอืม
บางคนใช้ชีวิตฟุตบอลการเล่นน้อย
ครับ
ก็เลยต้องไปเรียนโค้ชมีเวลานานมากขึ้น
อืม
อ่าครับ
แต่อย่างที่เพิร์ดอย่างที่พี่เทิดบอกแต่พี่เทิดเองก็ยัง ทำงานควบคู่กับโค้ชไปด้วยถูกไหมเป็นผู้เล่นก็ยังเป็นอยู่
ใช่ครับ
ไปเป็นผู้ช่วยของวาดะไปตอนนั้นก็มีโค้ชโย่งด้วยเนาะใช่ไหมพี่เทิดที่มีพี่โย่งด้วยใช่ไหมที่
ใช่ครับ ใช่พี่โย่งพี่โย่งด้วยครับพี่โย่งด้วย
ที่มาทำด้วยอ่าอ่า
ใช่ ผมก็ดู
เพราะฉะนั้นมันก็
อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเป็นว่าพี่เทิดเองก็เริ่มงานโค้ชมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ